โอ้โห โอ้โห อื้อหือ นี่เพื่อนเอ้ย มาเด้อ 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 ใครอยาก <laughs> ไปเมืองนอกแล้วมาดูคลิปนี้ โอ้ยน้ำลายไหลแล้วยาย <laughs> นึกอะไรนะ นึกถึงรสชาติไว้เด้อ เดี๋ยวไปเมืองนอกนะ โอ้โห ลืมถ่ายคลิปกินจนอิ่มแล้วยาย อู้
សួស្តីហាសិបឡៃតិច
<laughs> กินสามคนอิ่มแล้ว ลืมถ่ายคลิปเหลือแต่ยายพรอร่อยคนเดียว <laughs> ดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนนี่ กุ้งยายซื้อมาวันนั้น ยังไม่ได้กิน <laughs> นี่เดี๋ยวยายจะผัดสตอใส่กุ้งนะคะ นี่ สตอมันแข็งอยู่ในตู้แช่แข็งวันนั้นเอาไปกินกับขนมจีนแกงไตปลา โอ้ยกินกันใหญ่เลย สตอนี่แก่สุกแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้แช่แข็งไว้ ยายจะแกะ เนาะ แล้วจะผัดกุ้งให้ลูกชายกิน ผัดใส่พริกเผา เนาะ มันโอ้ยมันแข็งนะเพื่อนๆเลย อันบางอันก็นิ่มบางอันก็แข็งไม่เข้าใจ อันนี้แข็ง ต้องแช่น้ำอีก โอ้ ไม่เหลือเอาแค่นิ่มๆหรอก เราเอาแค่นิ่มๆ อันนี้นิ่ม อืม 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 ไม่รู้อะไรบางอันก็นิ่มบางอันก็แข็งอะ แต่แข็งไม่เป็นไรหรอก แช่น้ำไว้มันก็นิ่ม หวานเพื่อนๆ สตอแช่แข็ง อืม โอ้ย <laughs> จะเดินทางพรุ่งนี้แล้ว มันเหม็นจนถึงพรุ่งนี้ไหมเนี่ย แช่ไว้เยอะ ยายกินจน วันนั้นเอาไปกินขนมจีน แกงไตปลาเมื่อวาน ยายกินแต่ ลูกเหนียง คนอื่นเขากินแต่สตอ ยายกินแต่ลูกเหนียง สตอเรากินบ่อยแล้วเนาะ ต้นเราเองนะเนี่ย อืม ยายเขาแกะก่อนเนาะ เห็นนะคะ แล้วก็แช่น้ำมันก็พองมาเหมือนเดิมนี่ แล้วก็จะผัดแล้วโอ้ยเสร็จ ยาย <coughs> ยายไปลองกินแล้วอร่อย สดด้วย เดี๋ยวปีหน้ามาถ้ามีอีกยายจะซื้อมาเยอะๆเลยนี่ คือเขาลวกเขาลวกแช่แข็ง สด เนื้อแน่นดีจังเลย ยายจะผัดแบบนี้แหละเนี่ย มันสุกแล้ว ถุงถุงละร้อยถูกนะเนี่ยถุงละร้อย จะทำยังไงนี่จะผัดหมดก็เยอะเกิน เอายังไงดีนะ ผัดหมดไหม ผัดหมดมันไอ้นั่นไหมวะ หมดไหมเพื่อนๆดูดิ มันเยอะเกิน เอาละเอาไว้ เอาไปแช่แข็งไว้คืนที่ตู้ยายพรเนาะ ผัดมั่วๆเด้อ ผัดมั่วๆ ไม่มีสูตรนะคะ มีพริกเผาเยอะใส่ไปเลย ต้นรสเลยใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง โอ้ยน้ำปลาหมดพอดี ผงนัว กุ้งอร่อย ดีกว่าซื้อกิโลสองสามร้อยอีกเพื่อนๆนะ ยายซื้อกิโลสองสามร้อยในแมคโครนะ เอามาแช่แข็งไว้มันไม่อร่อยเลย มั่วๆเอาเด้อเพื่อนๆ มั่วๆเอา มันก็คล้ายๆกุ้งถังนั่นแหละ ใส่ข้าวโพดใส่อะไรลงไปก็เป็นกุ้งถัง หวานๆเค็มๆจงขโมยไม่อ่ะ น้ำปลาหมด พอดี ไม่ค่อยเผ็ดใส่พริกลงไปเพื่อน ใส่สตอลงไป ข้าวหมดหม้ออีกแล้ว ฉีกใบมะกรูดลงไป สดสด โอ้โห แซ่บ อืม ใครไม่แซ่บยายแซ่บคนเดียวเด้อ โอ้โห โอ้โห อือหือ ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ กินข้าวก่อนเด้อ นี่เพื่อนๆเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ใครอยาก <laughs> ไปเมืองนอกแล้วมาดูคลิปนี้โอ้ยน้ำลายไหลแล้วยาย <laughs> นึกอะไรนะนึกถึงรสชาติไว้เด้อเดี๋ยวไปเมืองนอกนะโอ้โห ลืมถ่ายคลิปกินจนอิ่มแล้วยายวู้
សួស្តីហាសិបដៃតិច
<laughs> กินสามคนอิ่มแล้วลืมถ่ายคลิปเหลือแต่ยายพรอร่อยคนเดียว <laughs> ไหนล่ะเอาเงินมาจ่ายติล่ะ
อื ม
สองร้อยซื้อไอศกรีม <laughs> มาให้สองร้อย
เรียกถูกเลขก่อน
เอาไอศกรีมมาขายให้ร้อยหนึ่งเขาบอกให้สองร้อยไอศกรีมใส่ก๋วยเตี๋ยวโอ๊ย
โอ้ยอัน
ไอ ไอศกรีม
ไม่ได้ไอศครีมใส่ก๋วยเตี๋ยว